สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับ ผมเชฟนัทนะครับ มานำเสนอเฟตตูชินี่อัลเฟรโดซอสนะครับ หรือไวท์ซอสนั่นเองครับ ตัวนี้ผมจะใส่ชีสเข้าไปเยอะหน่อย เพื่อให้รสชาติเข้มข้นนะครับ เหมาะกับคนรักชีสนะครับผม แล้วก็น่าจะลองทำกันดูนะครับ เพราะตัวนี้ค่อนข้างจะหอมมันนะครับ เราลองดูส่วนผสมของเมนูกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนผสมของเมนูเฟตตูชินี่อัลเฟรโดหรือไวท์ซอสนะครับ เส้นเฟตตูชินี่ตัวนี้เอาไปลวกเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าลวกก็ประมาณสัก แปด นาทีครับ วิปวิปปิ้งครีมครับ แฮมครับ อ่า เห็ดฟางนะครับ ตัวนี้ผมสไลด์เรียบร้อยแล้วครับ หอมหัวใหญ่ ถั่วลันเตา ถ้าใครมีถั่วลันเตา อ่า แช่แข็งก็สามารถใช้แทนได้สีจะสวยกว่านะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นถั่วลันเตากระป๋องนะครับ เนยจืด น้ำตาล เกลือ พริกไทยดำ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ FoodTravel ดอท ที วี ครับ อ่า โอเค เรามาเริ่มการทำเมนู เฟตตูชินี่อัลเฟรโด หรือไวท์ซอสกันเลยนะครับ อัลเฟรโดเนี่ยเป็นภาษาอิตาลีที่แปลว่าสีขาวนะครับ แล้วก็ลงเนยเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา รอกระทะร้อนเนยละลายนะครับ แล้วเราก็จะใส่ ส่วนผสมต่างๆลงไปนะครับ เร่งไฟนิดนึงครับ ตัวนี้เป็นครีมซอสนะครับ อาจจะใช้ ไฟไม่แรงมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครีมแตกมันจะดูไม่น่าทานนะครับ โอเค เมื่อกระทะร้อนปุ๊บ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่เข้าไปนะครับ เราก็ผัดหอมหัวใหญ่ให้ร้อนให้ให้มันใสๆหน่อยนะครับ กลบกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็จะ ใส่ตัวเห็ดเห็ดฟางนะครับ ตัวนี้ผมก็สไลด์ไปแล้วนะครับ ไป โอเค แล้วเราก็จะใส่ถั่วลันเตานะครับ ตัวนี้ถ้าใครมีถั่วลันเตาสดหรือว่าอะไรก็เอาสามารถไป ล้างน้ำแล้วก็ใส่ทานได้นะครับ แต่อาจจะไปลวกน้ำหน่อยให้มันสุกง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นถั่วลันเตากระป๋องนะครับ อ่า แล้วเราก็จะใส่แฮมเข้าไปนะครับ แฮมนี้ก็หั่น หั่นสไลด์ไว้แล้ว หั่นเต๋าไว้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมต่างๆนิ่มนะครับ อืมตอนนี้หอมมากเลยครับ โอเค อ่าพอส่วนผสมต่างเริ่มสุกแล้วก็ลดไฟลงนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวครีมจะแตกนะครับเราจะเติมครีมเข้าไปนะครับ โอเค เราจะใส่ครีมเข้าไปนะครับแต่ถ้าใครไม่มีครีมเนี่ยเราจะใช้เป็นนมก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่ม อ่าเป็นแป้งสาลี ข้นเข้าไปก็ได้นะครับตีให้ข้นนะครับก็จะเหนียวอันนี้เราก็เคี่ยวให้มันข้นนิดนึงนะครับก่อนจะใส่เส้นเฟตตูชินี่ลงไป แต่ถ้าใครไม่มีเส้นเฟตตูชินี่ใช้สามารถใช้เส้นสปาเกตตี้หรือเส้นพาสต้าอื่นได้นะครับเช่นอ่า angel hair ครับหรืออะไร พวกเส้นสปาเกตตี้อื่นๆได้ตัวนี้ก็เป็นซอสอ่าพอเริ่มร้อนได้ที่เราก็จะใส่เส้นเฟตตูชินี่ลงไปนะครับ แล้วปรุงรสชาตินะครับ ลงเกลือ น้ำตาลหน่อย แล้วก็เป็น ลดไฟไฟเริ่มแรงก็ลดไฟลงนะครับแล้วก็เป็นพริกไทยดำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นเฟตตูชินี่นะครับ ถ้าใครต้องการกิน เฟตตูชินี่ไวท์ซอสตัวเนี้ยหรืออัลเฟรโดเนี่ยนะครับก็สามารถใช้เป็นนมได้นะครับแล้วก็ใช้รูรูก็คือการตี แป้งกับเนยนะครับเข้าด้วยกันแล้วมันจะได้ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่หน่อยคือมันจะเบาลงหน่อยครับ ตัวนี้จะเข้มข้นมากสูตรนี้ โอเค อ่าเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยพาร์เมซานชีสแล้วก็พริกไทยดำนะครับ โอเคครับเสร็จไปแล้วนะครับ เฟตตูชินี่อัลเฟรโดซอสหรือไวท์ซอสนะครับ ส่วนผสมสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ FoodTravel ดอท ที วี นะครับวันนี้เชฟนัทก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ